คลิปวิดีโอนี้นะคะจะเป็นเกี่ยวกับวิธีการป้อนคำสั่ง Custom และการเลือกใช้สูตรการวางไม้ สิ่งแรกที่เราต้องทำทุกครั้งเลยนะคะ เมื่อเปิดระบบตัวโปรแกรม Supergraph ก็คือการรันระบบก่อนใช้งานหนึ่งเลยนะคะ พี่ต้องกดเข้าไปที่ Template จากนั้นเลือกกราฟ K1 กดคลิกหนึ่งครั้งกราฟก็จะขึ้นหน้าว่างเป็นกราฟว่างๆ มาที่ด้านซ้ายมือนะคะ พี่จะเห็นตัวระบบโปรแกรม Supergraph อยู่ พี่สามารถไปคลิก double click เลย หรือว่าลากเข้ามาเลยก็ได้ มันจะขึ้นหน้านี้ ส่วนอีกวิธีหนึ่งนะคะ ให้พี่กดเข้าที่สัญลักษณ์รูปยิ้ม ก็จะสามารถเข้าตัวระบบ Supergraph ได้เลย ในส่วนของการตั้งออเดอร์หรือการป้อนคำสั่ง Custom นะคะ สามารถเข้าไปกรอกออเดอร์หรือว่าไปใส่คำสั่งได้เลยว่าพี่จะใช้ออเดอร์แบบไหนเล่นแบบไหน เราจะใช้ Excel ในการคำนวณหาระยะห่างในการวางออเดอร์และผลรวมล็อตก่อนทุกครั้ง เมื่อได้สูตรการวางไม้ที่ต้องการแล้ว เราจะมาป้อนคำสั่ง Custom กัน ปุ่มแรกที่พี่เห็นเลยนะคะ ก็คือ Diff Cut หรือระยะห่างการวางไม้ สมมุติว่าเราต้องการออกออเดอร์ตามสูตร ไม้แรกเราจะออกห่างกันประมาณ 20 จุด เราก็จะใส่ 20 ถัดมานะคะจะเป็นปุ่ม Lot Cut คือจำนวนหลอตที่เราต้องการจะใส่ ไม้แรกเราตั้งไว้ที่ 20 จุด เราจะออกหลอต 0.01 แล้วก็พิมพ์ไปเลย 0.01 ไม้ต่อๆไปเราก็จะออกตามสูตรเลยว่าสูตรเราคำนวณมาเท่าไหร่เราก็จะเอามาใส่เลย เราคำนวณไว้กี่จุดออกแต่ละจุดเนี่ยออกหลอตเท่าไหร่ เราก็จะใส่เรียงลงมาเลย อย่าลืมตรวจสอบความถูกต้องอีกรอบหนึ่งด้วยนะคะ ว่าพี่ออกจุดถูกหรือเปล่า แล้วก็ออกหลอตถูกหรือเปล่า เราใส่คำสั่งมาจนครบไม้สุดท้ายแล้ว จากนั้นเนี่ยเราค่อยมากดเซฟ น้องก็จะขึ้นหน้าให้พี่ตั้งชื่อ พี่สามารถตั้งชื่อตามความต้องการของตัวเองได้เลย หรือว่าอาจจะใส่เป็นชื่อที่พี่มองออกว่าไม้นี้เราออกอะไร หรือว่าออกสูตรไหนก็ได้ พี่ๆบางท่านอาจจะใช้สูตรการวางไม้แบบสำเร็จของทางร้านเลยก็ได้นะคะ เพราะว่าทางร้านเราคิดสูตรให้แล้วมีสูตรมินิ1-8 แล้วก็สูตร Rich รวย 1-8 ให้พี่กดเข้าไปที่ปุ่มโหลด น้องก็จะขึ้นเป็นสูตรต่างๆให้พี่เลย ให้พี่เลือกว่าพี่ต้องการเล่นสูตรไหน สมมติว่าต้องการเล่นสูตรมินิ1พี่ก็กดเลือกได้เลย จากนั้นค่อยมากด Open มันก็จะขึ้นหน้าคำสั่งให้พี่เลยว่าสูตรเนี้ยมันมีออเดอร์ประมาณนี้นะ ถ้าพี่ดูแล้วโอเค กดโอเคได้เลยค่ะ พอพี่กดเลือกสูตรรวยแล้วหรือว่าสูตรมินิแล้วพี่ต้องรอให้กราฟขึ้นสักนิดนึง พอกราฟขึ้นโอเคแล้วพี่สามารถไปกดเปิดใช้ระบบได้เลย อย่าลืมเปลี่ยนหลอตตามสูตรการวางไม้ด้วยนะคะ เมื่อเปิดใช้ระบบแล้วพี่ต้องตั้งล็อตเองด้วยนะคะ ว่าแต่ละสูตรเนี่ยพี่ล็อตเท่าไหร่แล้วต้องเผื่อล็อตด้วยนะคะ เผื่อมันลากมา100-200จุด กรณีที่พี่ต้องการให้ระบบหยุดออกไม้ให้พี่ไปกด stop ระบบจะหยุดการออกไม้ทันที พี่สามารถไปกดเพิ่มไม้เองได้เลย